มันนั่นซื่อๆมั้งนะ
มันยังนั่นอยู่ครับมันยังไม่ไม่นิ่ง
น้ำมันใหม่ซื่อๆบ่ฮะ
กำลังดูดใต้กำลังนั่น เดี๋ยวต่อไปใต้เหมือนมัน
ถ้าแดดดีๆนะ ก็จะไหลแรงอยู่ หวังว่าคงพอนะ น้ำ ถ้าไม่พอก็ลดรอบมอเตอร์เอา โอ้ทรายเนาะ
ใช่
ทรายเยอะนะนี่เขาไม่ได้เป่าให้ถึงนั่นนั่นนี่ ถ้าปั๊มยุดก็คือ
ยุดเลย
โอ้โหต้อง
ต้องใส่
ทรายจะอาร์ตใบอ่ะความหมายแต่ว่าแสดงว่าเวลาเขาเป่าขึ้นป่า
ใส่อาร์ตเลยได้ปั๊มยุด
เขาไม่ได้เป่าให้ทรายหายด้วยนี่เห็นบ่
ใช่ใช่ลายขนาดเลย
ทรายหลายเด้อครับดูสิ
ที่จริงเขาเจาะได้น้ำว่าจะเอาซ้ำได้ซ้ำนั่นแหละก็ต้องเป่า
เมียนเมียน
ได้
แต่มันสองแรงก็ลองบืนทรายดูดิโอ้โหทราย
ถ้าหากว่าเขาจอนเสมอลง
แปะยี่สิบท่อนอะ
ติดติดเพิ่นเนี่ยมีโอกาสตันเลย พอใส่มัน
มันสิเขาได้เสมอ
เออมันติดคอยพังลงเรื่อยนะ
แต่พอมันตันมันยุดครับ กล่องมันจะดุดปั๊บเราก็ต้องดึงปั๊ม
อืม
ความขึ้นมา
ดึงปั๊มขึ้นมาแล้วก็ถอดล่างใบพัดหลักการของมันเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าทรายเยอะ ดูสิโอ้โห เป็นกองเลย โอ้โห มันมันไม่น้อยนะนี่มันดูดทรายได้เนี่ย
ใช่มาขายได้เลย
ได้ได้เนี่ย ได้
เอาไง เหลือบืนไปยังไง
หน่อยไหม
ฮะ ถ้ามันยังไม่ยุดก็ไม่ต้องนั่นหรอกป๋า เดี๋ยวมันจะเป็นงานเพิ่มช่วยไม่ช่วยนะว่า งานเพิ่มแล้วเดี๋ยวดึงปั๊มขึ้นมาอีก
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็ทรายหมดเดี๋ยวก็เต็ม
ทรายเลยแหละครับนี่เขาแสดงว่าเขาเป่าให้น้อยไปหน่อย
ลงได้จักคอนนี่ครับนี่
เป๊ะยี่สิบเลยครับยี่สิบท่อน
ยี่สิบท่อน
ยี่สิบกับแปดสิบเมตร
พูดแล้ว
จุดสองแปดประเด็นเจาะเจาะลึกจักเมตร
เก้าสิบ
เก้าสิบ
ขนาดนี้มันยังเหลือเศษทรายเลย
เหลือสิบเมตร
มันยังสิบเมตรกว่าตัวนี้
เหลือสิบเมตรแต่ว่า
โอ้ถ้ายิ่งลงเลือกยิ่งทรายหลาย
ใช่ใช่มัน
เออก็ยังว่า
ตอนเจาะแล้วแล้วปั๊บมันใช่มันสิ มันจะ
ก็ยังว่ามันคือหลาย
พังลงไปแล้วเด้ในช่วงนั้น
ระยะห่างมันตั้งสิบเมตร
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เสมอเดี๋ยวต้องไปตั้งใต้เด้นี่
อืม
ก็มือดึงขึ้นมาอยู่ครับดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาสักหน่อยอยู่
ดึงขึ้นมาอยู่ครับ
แมน แต่ในนั้นก็ยังมีทรายอยู่ไหมยังมีทรายอยู่
แม่งตายได้ข้าวเดียว
แต่ว่ามันก็มอเตอร์มันแรงไงมันเลยบืนขึ้นมาได้
อืมว่าอยู่
ถ้ามอเตอร์แรงหน่อยนะ
เกิดมันนั่น
เฮ้ย ป้าดู
ว่ามันสิ
อืมอืมเกิดมันบ่เบิดเกิดพังลงเรื่อยลง
เออ
ก็ยังว่าแหละมันสิบ่ขึ้นทางติเสยเลย
เรื่อยลงเรื่อย
ขึ้นอยู่แล้วเราก็เลยต้องสูบจนนั่นน่ะความหมายอ่ะ
สูบมัน
หรืออีกวิธีหนึ่งก็
เกิดว่าสมมุติว่าเราบ่ได้ใช้อาทิตย์หนึงจังซี่แหม มันก็สิบ่ไหลลงไปเด้หัวจอนี่คือเก่าสิหัว
ได้ก็ค่อย
ก็ยังว่าแหละมันซึมมาเนาะ